เธออย่างจ้ากับกมาดยอมอม โอ้ยปราสาทตะเมือนทมจีระบอซีม ระบอซีมอย่างจ้าโต ปราสาท
อ่า ไอ้นี่มันก็ออกมาตัดพ้อต่อว่าจากคลิปอของทหารพรานนะครับนักรบชุดทหารดำ ทหารชุดดำเนี่ยขึ้นไปปราสาทตาเมือนธมตอนนี้เป็นกระแสนะครับเเป็นกระแสที่ให้ฝ่ายเขมรเอาออกมาบ่นเอาออกมาว่า เอาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยเออทำไมถ้าไอ้ทหารแก่พวกเนี้ยเออมันมันว่าอย่างนั้นนะทหารแก่พวกนี้ทำไมถึงมาตะโกนแหกปากว่าปราสาทตาเมือนวัดตาเมือนเนี่ยเออเป็นของเสียมเออมันเป็นของเขมรไม่ใช่ของเสียมมันก็มาเถียงไง มันก็มาเถียงว่าเป็นของเสียมเอ้ยเป็นของเขมรนะไม่ใช่ของเสียมอ่าไอ้พวกเขมรก็ร้อนรุ่มครับร้อนรุ่มเออเห็นไหมร้อนรุ่มมากๆเลยนะครับ
សាទ តាមឿនធំជារបស់ខ្មែរកម្ពុជាកណ្ដាល
อ่าของกับของกัมพูชานะ
ចឹ ងនិយាយទៅ រួច
อืมพูดอะไรก็เอ่อพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะลุงนี่เออ
អរៈ នេះ
เออลุงนี่พูดเพ้อเจ้อนะไม่รู้เรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็บ่นนะครับอันนี้เขมรมันบ่นนะครับอืมเออเขมรมันบ่นอ่ะเอาเอาไปทีละคลิปเลยนะครับอาจจะปฏิติประต่อกันมั่งนะครับไม่เป็นไรนะอ่าคลิปต่อไปครับอืมคลิปต่อไปนะอ่ามึงมาดูครับอันนี้ลูกน้องนะเกษียณไปแล้วนะลูกน้องเกษียณไปแล้วนะ ขนาดเกษียณไปแล้วเนี่ยไปเยี่ยมไปชมพวกมึงพากันลุกเป็นไฟเลยขแมร ขแมรพากันลุกเป็นไฟมึงดูตัวพ่อนี่ครับ มึงดูตัวพ่อยังไม่เกษียณนะ
ในโซเชียลมีเดียมีการแชร์คลิปทหารชุดดำหรือท
อืม อ่าอันนี้ตัวพ่อนะครับตัวพ่อนะครับ เอ่ออันนี้ท่านรองนัดนะครับ เอ่อท่านรองนัดเนี่ยท่านเป็นคนสุรินทร์นะครับเป็นคนสุรินทร์อ่าเป็นคนสุรินทร์แล้วท่านก็เป็นหัวหน้ากองกำลังด้วยนะครับ เอ่อเอาเอ่อพวกเขมรมึงจะว่ายังไงมึงก็เตรียมตัวแล้วกันเด้อ เออมึงก็เตรียมตัวแล้วกันมึงจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยแล้วแต่มึงเลยเขมรนะครับเลือกเอาเออเขมรอยากรอดก็เลือกเอานะ อ่ะก่อนหน้านี้นะครับเอ่อก่อนหน้านี้อืมอ่าหลังจากที่มีอ่ากรณีว่ารัฐมนตรีบอกให้ถอยนะครับ รัฐรัฐมนตรีบอกให้ถอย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 นะนะครับรัฐมนตรีไหนก็ไม่รู้แหละเอ่อรัฐมนตรีเฮงซวยประเทศไหนไม่รู้บอกว่าถอยเอ่อฝ่ายเขมรกับฝ่ายไทยก็มาเจรจากัน เอ่อมากำหนดข้อตกลงนู่นนี่นั่นกันนะครับนะเออเห็นไหม เอ่อตอนเป็นข่าวเอ่อตอนเป็นข่าวมาเจรจากันเนี่ยมาหารือร่วมกันเนี่ย ในระดับพื้นที่นะครับในระดับชายแดนเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวหรอกครับไม่ค่อยมีข่าวออกมานะ <laughs> เอาฝ่ายไทยก็ส่งตัวแทนไปนะครับเอ่อตชดก็ไปทหารพรานก็ไปเอ่อทหารกองทัพภาคก็ไปนะครับนะอืมอันนี้ก็คือเขาไปเจรจากันหลังไมค์นะครับเอ่อจริงๆมันควรจะเป็นข่าวนะส่งเสริมลดความขัดแย้งนะครับลดความขัดแย้งอ่าแต่ก็อย่างว่าแหละเอ่ออย่างว่าแหละประเทศเรานะครับประเทศไทยเราเอาเอาตามนั้นนะครับไม่ว่ากันนะครับเอาต่อไปเอามาดูครับเอ่อมาดูรุ่นพ่อรุ่นปู่เรานะครับอ่ารุ่นพ่อรุ่นปู่เรานะครับเอ่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะอ้าวนี่ เอ่ออันนี้ทหารพรานชุดดำขึ้นมาเที่ยวขึ้นมาชมนะครับ เอ่อขึ้นมาแสดงกำลังในพื้นที่นะครับนะนี่มากันปึ๊บเลยเออเอาให้ดูเอาให้ดูไปแล้วนะเออเขมรขึ้นมาไม่เห็นเขมรมากลางเลยครับทีเนี้ย เออไหนล่ะไอไอไอออกยาถุงมือดำอะ ฮะไอออกยาถุงมือดำอยู่ไหนทำไมไม่ขึ้นมาวันเนี้ย <laughs> ไอถุงมือดำหายเออประกาศหาคนหายครับตามหาคนหายด่วนครับไอถุงมือดำครับเออหายหัวไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เออทีงานอย่างเงี้ยงานใหญ่งานโตเสือกไม่มานะครับใช่ไหมเอองานใหญ่ๆแบบนี้มันต้องมาไอไอออกยาถุงมือดำฮะหายหัวไปไหนเล่าอ่าเอาฟังฟังฟังอ่ารุ่นรุ่นพ่อรุ่นพ่อ
แน่เนาะ
อืม
អយដេងអយรักสามัคคีគ្នាតែទីមកថ្ងៃនេះក៏បានតែមួយចង់រូបចង់ចម្បាំងទេเพื่อจะអយដេងថាប្រាសាទតាមាន់ធំនេះវាកើតណែខណ្ឌសេមយើងខណ្ឌខណ្ឌប្រទេសថៃបាទ
อ่า
ក៏នោះឲ្យចង់មកឲ្យដេងថាថ្មីឡើងមកធ្វើស្ដីចង់យឹតយោអីតង់ប្រាសាទតាមាន់ធំយ៉ាង
อืม
ครับ
อ่าเดี๋ยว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 
ចង់ឲ្យម៉ែឪបងប្អូន
อ่ะขอหัวใจหน่อยครับไอ้ที่พูดนี่ไม่ใช่เขมรพูดนะเว้ย <laughs> ไอ้ที่พูดอยู่เปล่าๆเนี่ยพี่เขาเป็นทหารพรานครับพี่เขาเป็นคนท้องถิ่นเป็นคนอีสานใต้คนอีสานใต้เนี่ยทหารไทยครับเขาสามารถพูดและฟังภาษาเขมรได้เออนะครับคนแบบแบบรองนัดอะรองนัดแกก็พูดภาษาเขมรได้นะครับ เออเนี่ยพี่ทหารพรานของเราเนี่ยมึงหลอกแดกไม่ได้หรอกครับนะมึงจะแอบนินทาแอบด่าทหารไทยเนี่ยกูก็มีล่ามเว้ยอันนี้ล่ามหัวใจนะเว้ยทหารพรานด้วยเป็นล่ามด้วยนะครับ เราจะได้เห็นภาพคลิปต่างๆนะ เออเวลาที่จะต้องใช้ล่ามแปลภาษาเราก็จะเอาทหารพรานนี่แหละมาแปลให้นะครับเออมาแปลให้นะครับเพราะเขาเป็นประชาชน คนท้องถิ่นซึ่งมีความรอบรู้เข้าอกเข้าใจในภาษาเขมรนะครับ ทีนี้ทำไมต้องเอาคลิปของพี่เขาเอาของป๋าเขาขึ้นมาครับ ไอ้พวกเขมรมาด่าเขาครับ ไอ้พวกเขมรมารุมด่าเขาครับนะโอ้ยคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์เขมรมาด่ากันรัวๆเลยครับ <laughs> คอมเมนต์เขมรโอ้ยมาด่ากันรัวๆเลยทั้งทั้งที่ เขาก็เนี่ย ป๋านี่เป็นทหารไทยครับ เออไอ้พวกเขมรโง่จริงครับโง่สุดๆครับเขมรมันมาคอมเมนต์เลยนะบอกเนี่ยประเทศไทยจ้างเขมรครับจ้างทหารเขมรมาพูดว่างั้นจ้างคนเขมรมาแต่งตัวพูดเออ เออบางคนก็มาด่าว่าไอ้เนี่ยเออไอ้พวกไอ้พวกเสียมเนรคุณเสียมทรยศเสียมหักหลังเนี่ยเนี่ยโอ้ผมขี้เกียจแปลครับผมอ่านแล้วผมขำครับ นะมึงยังไม่รู้เหรอว่าคนอีสานใต้เนี่ยเขาพูดฟังภาษามึงรู้เรื่อง เออมึงคิดว่าภาษาของมึงเนี่ยเจ้าจักรวาลคนอื่นฟังไม่รู้ความใช่ไหมเออคนไทยก็มี เออคนไทยที่เขาฟังออกฟังรู้เรื่องอ่ะเออพอพอพอมีทหารแต่งชุดแบบเนี้ย มันไม่เชื่อเว้ยมันหาว่าเรานี่ พี่พี่พี่ไปอ่านดูเองแล้วกันคอมเมนต์เขมรนะ เอออันนี้เป็นคลิปของทหารไทยนะครับ ทหารไทยก็ทำคลิปนะเป็นภาษาเขมรนะไอ้พวกเขมรมาคอมเมนต์รัวๆเลยครับไม่มีภาษาไทยปน <laughs> แม่งด่าว่าไอ้พวกเขมรเนรคุณไอ้เขมรทรยศเขมรหักหลังมันด่ายับเยินเลยนะครับนะเออแต่มันไม่รู้ว่า เออคนอีสานใต้เขารู้เว้ยภาษาเขมรน่ะ โอ้ผมขี้เกียจแปลท่านไปอ่านเองท่านไปแปลเองนะครับนะโอ้เนรคุณมั่งต้องต้องยึดเอามาต้องเอามาตัดลิ้นมั่งโอ้สารพัดที่มันจะเออเขาเรียกระบายความโกรธความแค้นมันนะเออระบายความโกรธความแค้นมัน <laughs> อิ๊วนะเออไอเดียนบอกในฐานะที่เป็นเด็กกัมพูชาเออเมื่อพวกเขาได้ยินว่าวัดเอ่อวัดตะเมือนนะวัดตะเมือนนะเป็นของเป็นของอ่าเป็นของเสียมเออฉันเจ็บจริงๆอืมเอาก็มันอยู่ในดินแดนเสียมอ่ะนะมึงจะให้เป็นของขแมรได้ไงแล้วอ่ะมึงอย่างโง่ดิเออถ้ามันอยู่ในอาณาเขตของเสียมก็เป็นของเสียมเออถ้าอยู่ในอาณาเขตของขแมรก็เป็นของขแมรจบอืมเรื่องมันจบที่ว่าอยู่ในเขตประเทศไหนครับ นะนี่แหละมันถึงได้พร่ำเพ้อครับจะมาเอาปราสาทที่กาญจนบุรีมั่งแหละเออจะมาเอาปราสาทที่ลพบุรีที่สุโขทัยมั่งแหละ อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งเข้าไปครับฟังหน่อยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอดีตเก้าหนึ่งหนึ่งอยู่ด้วยกันนะครับเขาคล้องด้วยกันนะครับคนนี้
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้กับตาตินอยู่นี่ก็
อันนี้สตินก็เก้าหนึ่งหนึ่งเพื่อนเดียวนะครับนะครับแล้วก็ได้บัตรผ่านศึก
เก้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็พี่กรกฎเกตแก้วนะครับนะเอ่อให้พวกเรานึกถึงหน้าพี่กรกฎเกตแก้วนะอ่าสวัสดีครับคุณพ่อครับอืมอันนี้ท่านก็คงจะชราภาพกันไปเยอะแล้วนะครับ เอ่อพี่กรกฎก็จะเจ็ดสิบแล้วนะครับนะ เอ่ออายุท่านก็จะเจ็ดสิบแล้วนะอืมก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับประมาณนั้น เอ่อตอนนี้มันสร้างแผนที่ใหม่นะพี่เมธนะช่างแม่งเถอะเอ่ออย่าไปสนใจมันครับขแมเออไม่สนใจก็ปวดหัวเราแหละนะครับนะปล่อยมันครับมันอยากบ้าอะไรก็เรื่องของมันเขมรเนี่ยนะครับนะเอาไปต่อครับ
ศึกชั้นหนึ่งด้วยคนนี้ดีมาก ครับ
หลายสมรภูมิ
ก็อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันรู้กัน
ข้าคนเดียว
เก้าหนึ่งเก้าคนเดียวครับโอเค
ข้าคนเดียวไป
เฮ้ยอ่ะพี่หลวงพูดแบบไม่อวยกันนะพ่อแม่พี่น้องครับ เอ่อ เอฟ ซี ที่เคารพรักครับพูดกับพูดแบบไม่อวยนะ เนี่ย เอ่อท่านผู้เฒ่าเนี่ยเอ่อท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยท่านก็หกสิบเจ็ดสิบแล้วเนี่ย นะหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะ ในใจผมนะเอ่อถ้าจำเป็นต้องรบนะ ผมว่าไหวนะ เนี่ยรุ่นเนี้ยไหวนะเออจริงๆเออถ้าจำเป็นต้องรบกันเนี่ยอ่า ติดอาวุธให้เนี่ย คือคือคนมันเคยไงคนมันมีมีเอ่อคือเขาก็เป็นทหารมาตลอดชีวิตไงทหารพรานไงแล้วถ้ามันจะต้องรบกันอีกทีหนึ่ง อ่าเอาปืนแจก <laughs> เอา <laughs> จัดแถวเออเข้าแถวครับเป็นหมวดเป็นหมู่ครับเอาปืนแจกผมว่าไหวนะอืม จริงๆผมผมมีความรู้สึกว่าพี่ๆเขาไหวนะครับ เออเอาเลยลุยกับแม่งเลยเลยอย่างเงี้ยนะเออแล้วรุ่นนี้ประสบการณ์สูงนะครับ เออรุ่นนี้ประเภทผ่านของแท้ครับเออภาเออภาษาภาษานักเรียนเราเรียกว่าของแท้นะครับเนี่ยรุ่นเนี้ย ไม่โม้ครับรุ่นนี้ของแท้ครับรบกับเวียดนามมาแล้วครับ เออเขมรนี่จิ๊บจิ๊บอืมนะรบกับเวียดนามรบกับพวกรัสเซียคิวบาอะไรมาหมดแล้วรุ่นรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ย เออรุ่นสมัยพี่กรกฎยังเป็นวัยรุ่นน่ะ เออนะยังไม่บวชเลยเป็นวัยรุ่นน่ะเออยังไม่จีบสาวเลยครับไปเป็นทหารแล้วครับนะไปฝึกที่ค่ายปักธงชัยแล้ว เออพอออกมาจากจากเอ่อค่ายปักธงชัยก็ออกแนวรบเลยเออรุ่นนั้นของแท้ครับไอ้รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับไอ้รุ่นใหม่ๆนี่ยังติดแอคไง เออบางคนแม่งรองเท้าขัดมันกิ๊บเลย <laughs> รองเท้าขัดมันกิ๊บเลยแต่ไม่เคยรบ เออรองเท้าไม่เคยเหยียบดินเหยียบโคลนน่ะเข้าใจป่ะเออแต่รุ่นเนี้ยรุ่นนี้รองเท้าไม่ต้อง รัฐบาลไม่ต้องไปเสียเงินซื้อรองเท้าคอมแบทรองเท้าจังเกิลครับ เออแจกผ้าใบคนละคู่ครับ เออแจกรองเท้าผ้าใบคนละคู่เขาก็ไปได้แล้วครับรุ่นนี้เอาจริง เออรุ่นนี้ไม่ง้อไม่ง้อเครื่องแบบสวยๆเออขอลูกปืนเยอะๆขอปืนดีๆกันนั่นแหละรุ่นเนี้ยอืม นี่